สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง
วันนี้จะมาเปิดกล่องนะคะ นี่เลยเป็นกล่องของเพจปลากระป๋องหมอปลานะคะ หมอปลาปลากระป๋อง Dr.P นะคะ นี่เพจเขาชื่อแบบนี้นะทุกคนนะ เป็นของหมอปลานะคะ แล้วก็วันที่ไม่ได้สั่งก็คือรัตนาขายอยู่เลยนะ รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ว่ายังไง
รู้จักรัตนาเหรอคะ เด็กเล็กเด็กน้อยรู้จักหมดนะคะ รัตนานะเดี๋ยวเรามาแกะนะคะว่าปลากระป๋องจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี
อ้าวเมื่อกี้ว่าฮักกี้วักกี้
่ เป็นปลากระป๋องค่ะ หน้าตาปลากระป๋อง นี่เป็นแบบนี้เลย ก็มีการกระแทกมาเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะกินไหมปลากระป๋อง เดี๋ยวกินไหมคะ
นี่นะคะ
นี่
เอาแล้วทำไอ้กากระบอกไปแบบนี้
กระป๋องอ่ะ1แพ็คมี10กระป๋องนะคะ170 บาทรวมส่งนะทุกคนกระป๋องที่อยู่
ไหนแม่
ขอบจะบุบหน่อยนะคะ
เดี๋ยวแม่ขอนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ่ะ ก็จะมีบางกระป๋องนะทุกคนที่บุบมานะคะ กระป๋องที่อยู่แบบขอบอะค่ะ
แม่บุญขอ แม่บุญขอแกะ
นี่แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะแกะดูด้านในนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกระป๋องแบบชัดๆก่อนนะคะ มันก็บุบนะคะทุกคนมันมีบุบบ้างอะไรบ้างนะแบบนี้นะคะนี่
แม่ขอแกะเองอ่ะ แม่ขอแกะ
ปึ๊บมันผลิตมันหมดอายุ
แม่บุญอยากแกะบ้างอ่ะ
แบบนี้นะคะ ชัดไหมทุกคน
มันขวดน้ำเลย
นะคะ เหมือนอะไรนะคะ
มันขวดน้ำ
เหมือนขวดน้ำปลากระป๋องค่ะ นี่นะคะนี่เป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ มีสองด้าน
ไหนขอแกะหน่อยขอแกะหน่อย
แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะแกะดูว่าด้านในเป็นยังไงนะดูนะด้านในเป็นยังไง ปึ๊บ ว้าว
ไหนให้บนเท
ขอดมก่อน ดมนี่คือกลิ่นเหมือนปลาป๋องทั่วไปเลย
เอาแล้วทำไมเทไม่ใช้ตั้งแต่เช้านี้
ปึ๊บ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 นี่เดี๋ยวได้กี่ตัวได้กี่ตัว ได้3เอ้ยได้4ตัว4ตัวนะคะ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ คือดูจากสีอ่ะ คือ ดูแดงมากดูเป็นแบบซอสมะเขือเทศมากๆนะคะ นี่นะคะไม่ได้มีของปุ้มปุ้ยกับโรซ่ามาด้วยนะคะ ทุกคนนี่มาดูกันว่าเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ ทั้งหมดทั้ง3ยี่ห้อนะคะ อันนี้ของหมอปลานะ จะหนัก155 กรัมเท่ากันเลยนะคะ แต่ของปุ้มปุ้ยกับโรซ่าเนี่ยเขาจะมีบอกน้ำหนักเขาเรียกว่าน้ำหนักเนื้อด้วยนะคะ คือ93 กรัมนะคะ นี่นะคะสำหรับของหมอปลานะคะ ก็คือของเขาก็เป็นกระดาษนะคะ ทุกคนสามารถ แบบ แกะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในก็เป็นกระป๋อง แบบนี้นะคะ ส่วนของปุ้มปุ้ยของปุ้มปุ้ยน่าจะเป็นพลาสติก หุ้มนะคะเดี๋ยวไม่ได้ลองแกะดูนะ เป็นพลาสติกหุ้มนะคะแกะได้เหมือนกันแต่เป็นพลาสติกของหมอปลาจะเป็นกระดาษนะส่วนของโรซ่านะคะ โอ้ของโรซ่า ของโรซ่าจะแบบเคลือบไว้เลยนะคะทุกคนนี่ของเขาจะเป็นแบบสกรีนลงกระป๋องเลยอะ นี่นะ แกะไม่ได้นะนี่เคลือบติดแบบนี้เลยนะ นี่อ่ะอันนี้ปุ้มปุ้ยนะเดี๋ยวแกะปุ้มปุ้ยก่อน อุ้ยปุ้มปุ้ยมีเสียงดังนะจ๊ะ ปึ๊บ ปุ้มปุ้ยนะ นมจากกลิ่นนี่คือจะแบบคล้ายๆกันนะ ปุ้มปุ้ยได้กี่ตัวหนึ่ง สอง ปุ้มปุ้ยได้3ตัวนะคะ
แม่ขอดูที่หมดหรือยัง
ของปุ้มปุ้ยก็ปลาแมคเคอเรลนะนี่แล้วก็ของโรซ่านะเป็นปลาซาดีนนะคะทุกคน
หมดแล้ว
จ้ะ
อันนี้
อันนี้เดี๋ยวมึนอันนี้ปุ้มปุ้ยอันนี้โรซ่าอันนี้หมอปลา ของโรซ่า1 2 3 ตัว3
แม่ยังไม่หมด
4ตัว ของโรซ่าเละจัง ปึ๊บปึ๊บ ของโรซ่าติดอันนี้มันเละหมดเลย
แม่ แม่ วางดวงกระดาษ
นี่นะคะก็เป็นปลากระป๋อง3ยี่ห้อนะคะทุกคนเริ่มต้นจากปุ้มปุ้ยนะ นี่ปุ้มปุ้ยจะเป็น ปลาแมคเคอเรลนะคะ3ตัวนะ3ตัวแน่นๆนะคะเป็นรสชาติที่คนคุ้นเคยนะคะทุกคนนี่น้ำก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ส่วนอันนี้เป็นโรซ่านะคะโรซ่าคือ เนื้อออกมาค่อนข้างเละหน่อยนะไม่แน่ใจว่าไม่ได้เปิดปากฝากระป๋องแคบไปหรือเปล่าหรือยังไง นะคะจะเป็นแบบนี้นะอันนี้จะเป็นปลาซาดีนนะคะของโรซ่าเนาะ จะสังเกตว่าโรซ่าจะมีมันเยอะกว่านะคะมันเยอะกว่ายี่ห้ออื่นนะดูจากสายตาแล้วนะนี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปจะเป็นของหมอปลานะคะของหมอปลาเป็นปลาแมคเคอเรลนะ4ตัวนะคะ4ตัวสีจะค่อนข้างแดงเข้มกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ น้ำเขาจะเป็นแบบนี่เป็นแบบซอสมะเขือเทศเลย นะคะแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะคะ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะ เรามาชิมปุ้มปุ้ยนะคะ นี่ของปุ้มปุ้ยนะ3ตัวใหญ่ๆนะ ก็อร่อยนะคะส่วนของโรซ่าเนี่ยโรซ่าจะมันเยิ้มเลยนะ ทุกคนนะ ดมกลิ่นก่อน ของโรซ่ามันจะมีแบบกลิ่นคาวๆหน่อยนะคะ มันมีกลิ่นปลานะคะ แรงไปหน่อย เหมือนจะเค็มกว่าปุ้มปุ้ยนะ มันออกขมๆด้วยอะไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะมีออกแบบขมขมปลาแรมปลาแรมหน่อยๆนะ ส่วนของหมอปลานะคะ ดูจากสีแล้วคือแบบเข้มข้นมาก กินซอสมะเขือเทศเลย ของหมอปลานะคะรสชาติจะจืดกว่ายี่ห้ออื่นนะแต่ว่า มันก็เข้มข้นนะ ปลากระป๋องนะคะเหมือนเราทานไปแล้วเนี่ยคือจริงๆไม่ได้ก็แยกไม่ออกนะคะ ว่ายี่ห้ออะไรเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ เพราะว่า มันก็เหมือนกันนะทุกคน ยิ่งถ้าสมมุติเราเอาไปทำแบบประกอบอาหาร เช่น เอาไปทำแกงเอาไปทำต้มยำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแยกไม่ออกไม่รู้เลยนะคะ ว่ายี่ห้ออะไรนะการซื้อปลากระป๋องไม่ได้ว่าปัจจัยน่าจะอยู่ที่การซื้อง่ายมากกว่า เหมือนเราไปที่ร้านอย่างเงี้ยมียี่ห้ออะไรเราก็หยิบมาประมาณนี้นะสำหรับตัวไม่เน้นนะคะไม่ได้แบบว่าต้องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แต่ว่าที่นิยมที่เห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นปุ้มปุ้ยกับโรซ่านะคะส่วนของหมอปลานะคะไม่มีวางขายทั่วไปนะคะ ต้องสั่งซื้อทางเพจของหมอปลานะคะ แล้วก็ จะลำบากสำหรับคนที่ ไม่เข้าออนไลน์ไม่สั่งของออนไลน์ไม่เป็นสั่งของทางเพจไม่เป็นอะไรแบบนี้นะคะ ไม่วางขายทั่วไปเหมือนปุ้มปุ้ยเหมือนโรซ่าแบบนี้นะที่เราหาซื้อกันง่าย ๆนะคะใครอยากชิมก็ลองไปสั่งดูนะคะ ก็วันที่พี่เนตดูไลฟ์ก็คือนั่งดูรัตนาไปด้วยนะคะ นั่งดูรัตนาก็นั่งอมยิ้มกับรัตนาไปแล้วก็ ก็ลองสั่ง ปลากระป๋องหมอปลามาดูดีกว่านะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะคลิปนี้
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดตรงใน channel ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ